อรุณสวัสดิ์กันยามเช้านะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหาร วันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ วันนี้มาจากตลาดนะครับ แต่ตลาดของเรานี่ก็คือนี่ครับ สระข้างหลังนะครับ ก็คือมันมาดักกุ้งไว้นะครับ ดักกุ้งดักปลาซิวนะครับ ทิ้งไว้สี่อันนะครับ โดยที่ใช้ที่ดักนะครับ ก็อยากให้ดูติดตามเร็วนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้กับข้าวเช้านี้หรือเปล่านะครับ เหมือนเป็นการมาจ่ายตลาดนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวคอยติดตามมาดูนะครับ ว่าจะได้กับข้าวไหมครับที่ดักสี่อันนะครับ ก็เป็นการหากินง่ายๆครับหากินง่ายๆอยู่หากินง่ายอยู่ง่ายนะครับสไตล์ลุงโจ๊กนะครับไปะเดี๋ยวลุยเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ ติดกดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเป็นกำลังใจหน่อยไปะเดี๋ยวติดตามมาดูครับว่าเช้านี้จะได้กับข้าวหรือเปล่า <laughs> ไปลุยครับ โอ้ หมานอยู่นะครับอันนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ โดดดิ้งดุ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 ้ง โอ้นี่นะครับ ก็ พอได้นะครับอันนี้ กุ้งนะครับ ก็นี่นะครับเหยื่อก็ยังเหลือนะครับ ปั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ต่อได้นะครับ โอ้ดีนะครับอันแรกนี่ หมานอยู่ครับปะ อันต่อไป อันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็นี่ครับ พอได้อยู่ครับแต่ว่าไม่เยอะ อุ๊บอุ๊บโอ้ย อืม โอ้นี่เข้าเยอะหน่อยครับ เอ๊ะไหนที่อยู่ตามมุมมุมนี่เข้าดีนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันเป็นมุมบ่อครับมุมบ่อเข้าดีครับ แต่มุมนู้นไม่เข้าไม่ดีเหมือนกัน เรียบร้อย นี่นะครับผลประกอบการวันนี้ โอ้ พอได้กับข้าวเลยนะครับนี่ แห่ตำกุ้งครับเช้านี้ตำป่นกุ้ง ป่นกุ้งด้วยแล้วก็ กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการมาจ่ายตลาดเช้านี้นะครับผลประกอบการก็เป็นที่น่าพอใจนะครับก็ถือว่าได้กับข้าวเช้านี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับชีวิตนะครับมันต้องง่ายนะครับถ้ามันยากคือมันผิดนะครับเราใช้ชีวิตอย่าให้มันยุ่งยากครับใช้ชีวิตให้มันง่ายๆนะครับ ไปวันนี้นะครับนี่เรียบร้อย <laughs> พอแล้วครับได้กับข้าวแล้วไป ยังไงฝากช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับไปบ๊ายบายครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย